สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับสองเราเล่าเรื่องครับผม วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ GLP Racing นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำชามนะครับ เพราะว่าชามผมทำเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ช่างกิ้งมีของเล่นใหม่นะครับสำหรับชาว adv สามห้าศูนย์ นะครับ ช่างกิ้งคิดค้นนะครับ ก็คือเป็นชิลไฟฟ้านะครับ วันนี้เรามาติดตั้งชิลไฟฟ้านะสำหรับ adv สามห้าศูนย์ นะครับ ชิลไฟฟ้าของ adv สามห้าศูนย์ เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็การใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับช่างกิ้งสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ตอนนี้มีของเล่นใหม่นะครับ
กำลังดูไอชิลไฟฟ้าของ
ครับ
adv สามห้าศูนย์ อยู่เลย
ครับผม
นะครับ ว่าเออมันออกแบบมาที่จะใช้งานเป็นชิลไฟฟ้าได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวช่างจะอธิบายก่อน ไอตัวเนี้ยเป็นของเดิมจากโรงงานเขา
ได้ได้ ครับผม
นะเนี่ยเราจะต้องยกชุดนี้ออกแล้วก็ประกอบชุดนี้ใส่เข้าไป
อ๋อ
ซึ่งสังเกตเห็นนะครับว่าไอตัวเนี้ยมันจำลองมาจากเจ้ารุ่นพี่ของเราก็คือ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์
ครับ
ผิดกันไหมเนี่ย
อ๋อ นี่ก็เป็นสลัด
ใช
ครับผม
่ที่เราต้องใช้มือดึงขึ้นดึงลงอะครับแล้วปัญหาไอ้ตัวนี้ก็คือใครใช้
ครับ
adv สามห้าศูนย์ จะรู้เลยว่ามันสั่นมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ตัดปัญหาเรื่องการสั่นก็คือตัวนี้แล้วก็เป็นชิลไฟฟ้าจบเลยครับ
ครับ
อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปชมกันที่รถกัน
ได้ครับ
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
เออเดิมๆเรานะครับ ไม่ว่าเราจะใส่ชิวอะไรก็ตามนะครับ สามารถใส่ได้หมดเลยนะครับจะตกแต่งอะไรก็ตามนะครับ
ครับ
เขาใช้งานของเขาได้เลย
ครับผม
วิธีการติดตั้งไม่ยากใครที่จะสั่งซื้อไปติดตั้งเนี่ยบอกเลยเลยว่าขอให้มีความรู้นิดนึงนะครับแล้วสามารถที่จะติดตั้งได้
ครับ ครับผม ใช้เวลาติดตั้งนานไหมครับ
ใช้เวลาเต็มเต็มที่น่าจะประมาณตอนเนี้ย
ครับ
จากหนึ่งชั่วโมงครึ่งตอนนี้น่าจะเหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามีของตกแต่งเยอะๆก็เยอะหน่อยนะครับเช่นมีกาดมีอะไรต่ออะไรมันต้องมีการรื้อกันอะไร
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิดมาแบบแบบนี้เลยนะ
ครับ
บอกได้เลยว่าชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวเสร็จ โอเค เดี๋ยวลองทดสอบกันดูครับว่าสำหรับชิลด์ไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับ
ครับ ว่าใช้งานแบบไหนปะ
ใช่ครับ
วิธีการใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มีแค่อ่า
ครับ
สวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราแค่กดสองทีนะเดี๋ยวเราเปิด
กดสองครั้ง
on ก่อนปึ๊บเราเปิด on เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดตัวเนี้ยสองทีกดลงไปเลยครับตึ๊กตึ๊กนะแล้วก็กดลงเห็นไหม
ครับผม อ๋อ
ง่ายไหม
ครับ
กดขึ้นกดลงแบบนี้เรา
ขึ้นลงได้เลย
เหมือนชิวไฟฟ้าฟอร์ซ่าทุกกระเบียดนิ้วเลยดีกว่า เราอยากได้จังหวะไหนช่วงไหนเนี่ยเราสามารถกดได้ตามต้องการเลยนะครับ เนี่ยฮะ
ก็คือกดค้างได้ทุกจังหวะเลย
อ่า อันนี้กดค้าง
ครับ
อันนี้กดค้าง หรือเราจะกดเป็นทีละ
อ๋อ
step ก็ได้ครับปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บเราอยากได้ช่วงไหนก็กะเอาแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้
ครับ
พอปล่อยทิ้งไว้ประมาณสิบวินาที ระบบเขาจะตัดการทำงานเป็นระบบ standard ของเครื่องยนต์ทันที
ครับ คือกดค้างตัวชิลก็จะค้างอยู่เลยใช่ไหมครับ
อ่ะ ค้างอยู่อย่างนั้น
โอ้ แน่นดี
แน่นไหมครับเนี่ยฮะ
แน่นมากเลยครับ
อ่าแน่นนะ
แน่นครับ แน่น
อ่าขับขับไปเอ้ยเราต้องการชิวไฟฟ้าขึ้นก็แค่กดไฟเลี้ยวสองทีตึ๊กตึ๊ก
ครับ
อ่า
อ๋อ
อ่าง่ายไหม
กดสองครั้งแล้วก็กดขึ้นลงได้เลย
กดสองครั้งใช่ทุกอย่างอยู่ที่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราต้องการจะกลับเข้าสู่เมนูจอหลักปุ๊บก็แค่กดยกเลิกมันสองทีตึ๊กตึ๊ก
ครับ
เห็นไหมครับ
ง่ายมาก
ก็จะกลับสู่โหมดหน้าจอปกติเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการชิวไฟฟ้าก็กดสองทีตึ๊กตึ๊ก
อ๋อ ก็คือไม่ต้องมีปุ่มเพิ่มใช่ไหมครับ
เลยไง ไม่ต้องมีปุ่มอะไรลกพวกนี้เลยครับ
อ๋อใช้กับ
ใช้
ปุ่ม
จอยสติ๊กเมนูของมันเลยครับ
ปุ่มเดินได้เลย
ใช่
ชิวไฟฟ้านะครับสายไฟเราต้องตัด
อ๋อโอเค สายไฟเนี่ยนะครับเป็นสายไฟตรงรุ่นหรือเรียกว่า
ครับ
plug and play
ครับ
เราจะไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทุกชนิด
อ๋อ
อ่าเรื่องประกันศูนย์
ครับ
ยังมีการรับประกันอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรครับ
ครับ
เพราะมันเป็น plug and play ถึงว่าเอ่อเรามีปัญหาเราก็ถอดสายไฟของเดิมของเราออกแล้วก็ประกอบไฟเดิมๆ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ส่งเคลมศูนย์
ครับ
นะครับ ซึ่งจะไม่มีการตัดต่อสายไฟ แล้วก็จะไม่มีสายไฟให้มันรกวุ่นวายแถวหน้าแฮนด์พวกเนี้ย
ครับ
นะครับ เปิดปิดอะแต่ จำได้เมื่อ สาม ปีที่แล้วช่างกิ้งได้คิดค้นเป็นชิลไฟฟ้าออกมา ซึ่งจะมีสวิตช์ตรงนี้อยู่
ครับ
แล้วบังเอิญได้พันธมิตรที่ดีคือประเทศจีนนี่แหละเพื่อนกัน
ครับผม
นะครับ ก็มี แบบมีไอเดียด้วยกันมีความคิดด้วยกัน ช่างกิ้งเนี่ยก็เลยส่งข้อมูลต่างๆเนี่ยให้เพื่อนที่ประเทศจีน
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้เขา สร้างมันขึ้นมา เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยต้องยอมรับเขาทุกอย่างเลยนะครับเรื่องการผลิตเรื่องรายผลิต
ครับ
แล้วก็เรื่องชิ้นส่วนต่างๆอะไรพวกนี้นะค่อนข้างถูก ฉะนั้นช่างกิ้งก็เลยคิดว่าให้เพื่อนที่จีนเขาดูแลพวกนี้ให้ดีกว่า
ครับ
ก็เลยกลายเป็นชิ้นงานที่ถ่ายทอดออกมาได้ อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอย่างเอ่อ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ก็ออกมา
ครับ
แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ดี วี ที่ช่างกิ้งคิดค้นก็ออกมาเห็นไหมเป็นรูปธรรมอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
ครับ อ๋อ
ตอนนี้ก็จะมีของ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ก็ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์นะครับ
ครับ
ส่วน เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เนี่ยสามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ปีแรก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้าแล้วก็
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อะไรก็ว่ากันไปได้หมดเลย
อ๋อครับ
นะครับ ส่วน เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ยตั้งแต่ปี ยี่สิบเอ็ด จนถึงปี ยี่สิบห้าอย่างกระจกพับไฟฟ้าก็โอเคแล้วเห็นไหมครับ
ครับ ครับผม
อย่างกระจกพับไฟฟ้าเนี่ยใช้เวลา เจ็ดแปด ปีจนได้ใบอนุสิทธิบัตรออกมาเห็นได้ชัดเจนแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีการจดอนุสิทธิบัตร
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนการรับประกัน
ครับผม
รับประกันยังไงก็รับประกันให้หนึ่งปีเต็ม มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกล่องเคลมได้ มอเตอร์เคลมได้แกก็คือเคลมว่าเราก็จะเคลมยกชุดไปเลย
ครับ
นะครับ ก็ประมาณนั้นหนึ่งปีเต็ม
อ๋อ
นะครับ
ก็คือมีปัญหาก็เข้ามาหาช่างกิ้งได้เลย
เข้ามาหาช่างกิ้งได้เลย เพราะว่าอย่าลืมว่าช่างกิ้งเป็น ผู้นำเข้า
ครับ
เราเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียว
อ๋อ
นะครับในประเทศไทย
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อที่อื่นอะไรอื่นตรงตัวนี้เราก็จะ ไม่มีการเคลมให้คุณก็จะไปจัดการทางร้านเอาเอง
ครับ
แต่ว่าทางช่างกิ้งเองเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่ามอบมอบให้ช่างกิ้งเนี่ยขายแต่ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวเจ้าเดียว
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าเรื่องของของแบรนด์นะครับ แบรนด์ จี แอล พี Tech กับแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยนี่แบรนด์นี้เพื่อนๆเห็นนะ
นี่นะครับ
เนี่ยแหละครับที่มีมีขายในอารีเอยอะไรเอยนะครับก็คือแบรนด์ร่วมกันระหว่างประเทศจีนกับประเทศไทย
ครับ
นะครับที่ได้ที่เราร่วมมือพัฒนาเกิดขึ้นเป็นชิ้นส่วนแบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นของเล่นให้เพื่อนๆได้เล่นกัน
ครับ
ครับ
ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาเรื่องปรับชิวยากเนาะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยก็เวลาจะปรับก็ต้องจอดทีนะครับตอนนี้ไม่ต้องแล้ว
ครับ ใช่ครับ บอกเลยเลยว่ามันมันเป็น item หรือเรียกว่าของมันต้องมีดีกว่าครับชั่วโมงนี้ตอนแรกนะช่างกิ้งทำเมื่อสามปีนะถามเยอะมากพี่กิ้งครับรับทำชิวไฟฟ้าไหมครับบอกพอทำออกมาปุ๊บ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไม่ถูกใจช่างกิ้งอ่ะ
ครับ
ก็เลยไม่เป็นไรยกเลิกไปก่อนแล้วก็มานะร่วมมือกับประเทศจีนเพื่อนกันฉะนั้นแล้วเพื่อนๆที่ใช้ adv สามห้าศูนย์ ก็ไม่ต้องน้อยหน้า
ครับ
นะครับครับ
อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือชิวตัวนี้นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
นะฮะ
ก็ต่างจาก ชิวเดิมของเราอย่างที่
ของเดิมเยอะมากนะฮะโยกไปฮะ
ใช่เนี่ยโยกคือโยก โยกทั้งคันรถเลยครับ
โยกก็โยกก็คือรถนี่ทั้งคันเลยอันนี้ช่างโยกให้เลยนี่ดูแฮนด์ซะก่อนว่าช่างโยกแรงแค่ไหนแล้วกันนะ
นี่ครับ ครับแน่น ครับ
นี่ฮะประมาณนี้เลยเห็นไหมนะฮะ
ใช่ เพราะตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ
นี่ฮะ เป็นมอเตอร์เป็นมอเตอร์ ยกกระจกรถยนต์
ครับ
มอเตอร์เขาลูกใหญ่
อ๋อ
แล้วถามว่าล้างรถล้างอะไรได้ไหมล้างได้ทุกอย่างไม่ต้องกังวลครับล้างได้ทุกอย่างจะฉีดจะใช้แรงดันสูงจะอะไรก็ตามฉีดไปเลยครับเพราะทุกอย่างมีการป้องกันไว้อยู่แล้วเกี่ยวกับพวกมอเตอร์พวกน้ำเข้าพวกอะไรพวกนี้ฉะนั้นคุณใช้ไปเลยฮะยาวๆจะเป็นชิวแต่งชิวสูงชิวอะไรก็ตามสารพัดจะชิวใส่ได้หมด
ครับ โดนน้ำได้ โดนน้ำโดนฝนได้ ครับ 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 ครับใส่ได้หมดนะครับ
ของตกแต่งของอ c เซสซอรี่ต่างๆเกี่ยวกับยกชิวอะไรต่างๆใส่ได้หมดไม่ต้องกังวลเพราะมอเตอร์มันรับไหวอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อ
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่สบายสบายใช่ต่อเข้ากับเมนูเดิมเราเลยครับต่อเข้าเมนูแล้วก็กดขึ้นกดลงเนี่ยอย่างเงี้ยสองทีปุ๊บ
สบายเลย ประกับเดิม ครับ
อ่าปุ๊บอ่าแล้วคนถามว่าอ้าวแล้วกดแบบนี้แล้วไฟเลี้ยวกดได้ไหมเนี่ยครับกดได้เหมือนเดิมเห็นไหม
อ๋อ ไฟเลี้ยวติดเหมือนเดิม
อ่าหนได้เหมือนเดิมปุ๊บแล้วก็กดอันนี้ก็จะกลับเข้าสู่เมนูหลักแล้วเกิดเราต้องการจะใช้สองที่
ครับ
อ่า อ่ากรณีปุ๊บเอ้ยจะเลี้ยวปุ๊บเออเลี้ยวเลยปุ๊บเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวปุ๊บตัดการทำงานแล้ว
อ๋อ ก็คือถ้ากดเลี้ยวก็เลี้ยวได้เลย
อ่า ใช่กดเลี้ยวก็เลี้ยวได้เลยฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ยกเลิกก็จบแล้วอันนี้ครับยกเลิก
โอเค
ทุกอย่างใช้งานเหมือนเดิมทุกอย่างมันจะมีพวกของกล่อง control ในการ สลับโหมดไปสลับโหมดมาเวลาเราจะยกเลิกต่างๆอะไรพวกนี้ฉะนั้นไม่ต้องกังวล
ครับ
นะ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวชิลไฟฟ้านะครับ
ครับผม
อย่างที่ได้เห็นนะ
ครับ
ก็ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มั่นคงนะครับ สวิตช์เองก็ไม่มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ สามารถใช้กับประกับเดิมของเราได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ชุดข้างในนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะช่างคิง plug-in
ก็เป็น plug and play
plug and play
ก็คือเสียบเป็นตึ๊ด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 
ครับ
แล้วใครที่จะสั่งซื้อนะครับก็สั่งซื้อทางเพจ
ครับ
GLP Racing ได้เลยนะครับซึ่ง สามารถนำไปติดตั้งได้เลย แล้วก็มีคลิปสอนทุกขั้นตอนเลยในการติดตั้งเอง
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้ทำไว้หมดแล้ว
ครับ สำหรับในออนไลน์มีไหมครับ
ตอนนี้ยังครับ
ยังนะครับก็
ตอนนี้ยังเพราะว่าตอนนี้บอกได้เลยว่ามีลูกค้าจองเยอะมาก ฉะนั้นออนไลน์ต้อง drop ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้สักพักหนึ่งอะนะครับ
ครับ ครับ
รอให้ลูกค้าจองเนี่ยหมดแล้วเดี๋ยวจะลงไว้ที่ออนไลน์ให้
อ๋อก็คือตอนนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมาทางเพจ
นะฮะ มาที่ทางเพจได้เลยนะครับ สั่งจองกันที่เพจได้เลย แล้วก็ใช้เวลาเต็มที่ก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งแล้วกัน เพราะว่าเผื่อหรือบางทีลูกค้าใส่อ
ครับ
c เซสซอรี่เยอะมานี่ต้องรื้อกันวุ่นวายเลยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อุปกรณ์เยอะ ครับ แล้วสำหรับราคาการติดตั้งเนี่ยครับ
เออโอเค ราคาเซ็ตเนี้ยนะครับอยู่ที่
ครับ
หกพันห้าร้อย บาท ค่าแรงอยู่ที่ ห้าร้อยบาทช่วงโปรเปิดใหม่เนี่ยนะครับก็
ห้าร้อย
ค่าแรงฟรีนะครับห้าร้อย
ครับ
บาทนะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ค่าสินค้าอย่างเดียว หกพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีการรับกันให้ หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับทักมาที่เพจของช่างกิ้งนะครับ GLP Racing นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปลองใช้แล้วก็ทดลองนะครับว่าเป็นยังไงเนาะแต่ที่เห็นเบื้องต้นก็คือถูกใจครับเพราะว่า
ครับ ครับ
มั่นคงมากครับนี่ <laughs> โยกโยกทั้งคันรถเลยนะครับอ่าก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาว่าชิวสั่นแล้วก็มีเสียงดังจึ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานั้นแล้วนะครับก็มีของเล่นให้เราก็มี
ครับ ครับ
adv350 นะครับตอนนี้แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ
ใช่ครับ
สามารถทักมาได้ครับช่างกิ้งครับผมวันนี้น่าจะต้องขอบคุณช่างกิ้งนะครับที่มีอุปกรณ์ดีๆมาให้เราอีกแล้วนะครับผม
ครับผม ครับ
<laughs> โอเคต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสัดีครับ
บ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมติดชิลไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดที่ GLP Racing นะครับ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับเปิดชิลนะครับคือกดปุ่มไฟเลี้ยวสองครั้งจึ๊กๆนะครับแล้วก็ เลื่อนขึ้นนะครับเห็นไหมค่อนข้าง smooth เลยครับนี่อยากได้เท่าไหร่ปรับได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ adv350 สนใจอยากใช้ชิลไฟฟ้านะครับ ตอนนี้มีแล้วนะครับ มีมาให้ติดตั้งแล้วครับนะเดี๋ยวดูอาการสั่นนะเดี๋ยวขึ้นลูกระนาดดูนะ นี่นะครับ โหค่อนข้างแน่นเลยครับ แต่ก็มีสั่นสั่นธรรมดานะ เพราะว่าการสั่นสะเทือน ของพื้นถนนนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับ นี่ครับปรับขึ้นเลยนะครับ ปรับลงนะครับ ก็คือเราไม่ต้องจอดรถแล้วนะครับเราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้เลยนี่ ของเล่นใหม่ครับของเล่นใหม่ ใครที่สนใจนะ ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ช่างกิ้ง GLP Racing นะครับราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมีของ adv350 นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะโอเคก็ประมาณนี้ครับชิวไฟฟ้าเดี๋ยวผมทดสอบแบบจริงจังให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้อยู่ในซอยนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมจะพาทดสอบชิวนะครับ อันนี้ผมวิ่งอยู่ความเร็วเจ็ดสิบนะครับ ก็มีปรับขึ้นปรับลงนะครับ ปรับทีละจึ๊กทีละจึ๊กก็ได้นะถ้ากดค้างก็คือจะขึ้นสุดนะครับ อันนี้คือขึ้นสุดนะ อันนี้คือลงสุดนะครับทดสอบให้ดูว่าเราวิ่งไปเนี่ยเราสามารถ ปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับอันนี้คือปรับขึ้นสุดนะครับ โอเคแล้วอันนี้คือปรับลงสุดนะครับ ขึ้นสุดครับผม อันนี้ลงสุดครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดขึ้นสุดนะแล้วดูว่าจะสั่นแค่ไหนนะครับ นี่ครับการขึ้นก็ smooth ดีครับ โอเคเดี๋ยวผมเพิ่มความเร็วนะ แปดสิบนะอันนี้คือชิวขึ้นสุดนะครับ เราตรงขึ้นไปนะ หนึ่งร้อยครับผม นี่ครับการสั่นของชิวนะ ถือว่าปกตินะครับหนึ่งร้อยสิบครับ เดี๋ยวลองใช้ความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบดูนะครับว่าชิวจะเป็นยังไงนะ นี่ครับความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ชิวก็ยังปกตินะครับ นี่เลยอันนี้คือความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับชิวลงให้ดูนะที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยปรับได้ไหมนี่นะครับ ก็สามารถปรับได้นะ ปรับขึ้นได้ปกตินะครับไม่มีการต้านลมนะก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ปกตินะครับ ก็ยัง smooth ดีอยู่นะนี่ครับ ที่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็ ขี่ได้ปกติเป็นการเปิดตัวชิลไฟฟ้าของ adv สามห้าศูนย์ นะครับโดยช่างกิ้งนะครับ glp racing นะครับถ้าใครสนใจนะเข้าไปดูในลิงก์ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับติดตั้งฟรีนะครับ โอเคเดี๋ยวขอทดสอบอีกรอบนะครับ อ่ะปรับขึ้นนะ นี่ครับปรับขึ้นนะครับ อ่านี่ปรับลงนะครับ อ่าปรับขึ้นครับ ปรับลงครับ เป็นไงครับ ปรับขึ้นทีละนิดครับทีละนิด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 ครับ ทีละนิดทีละนิดทีละนิดได้ครับทุกจังหวะครับสามารถเลือกได้ว่าจะให้อยู่ประมาณไหนนะครับ โอเคนี่คือขึ้นสุดนะครับ นี่ครับชิวว่าใช้งานได้ปกตินะ โอเคอันนี้ผมจะเอาลงนะครับ นี่ครับ สามารถปรับลงได้นะให้มาอยู่ในระดับที่เราพอใจนะ เวลาใช้ความเร็วเนี่ยถ้ามอเตอร์ไม่แรงพอเนี่ยชิวจะดันไม่ขึ้นนะครับจะยกไม่ขึ้นนะ แต่นี่คือขึ้นสบายมากนะผมลองให้ดูแล้วคือความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมน่าจะทดสอบได้แค่ประมาณนี้ครับเพราะว่าเส้นนี้รถค่อนข้างเยอะเลยนะครับชิวไฟฟ้าตัวนี้น่าจะเป็น เจ้าแรกของไทยแล้วก็ของโลกก็ว่าได้นะคงไม่พูดเบ้อไปนะครับเพราะว่ายังไม่เจอที่ไหนมีทำชิวไฟฟ้าแบบนี้นะครับ สำหรับ adv สามห้าศูนย์ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ถึงทางเข้าบ้านผมแล้วนะ ก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับสำหรับช่องสองเราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ